กราบสบายดีพี่น้อง มาค่ะ บาดนี้ บ่ได้กินโดนแล้ว แจ่วซีฟู้ด จักฟู้ดบ่ฟู้ดบ่ฮู้ละ แซ่บอยู่ ตำเอง โอ้ย หมากอันนี้เนาะ เจ็บเด้เนาะไอ้เพชร
เก็บจังว่าข่อยอยากเฮ็ดจังได๋จังสิฆ่ามัน
ถอดก่อน
อันนั้นตายหมดนี่จังว่าหญ้า
หมากขี้อ้น มาบัดนี้มา กินหอยแครงเด้อ โอ้ย ขี้ดิน แซ่บขนาด
ถอดปลั๊ก
เจ๊ะ สดลวดเด้อมึง
ระวังนะ มันขาดทั้งมือเลยเด้
เมี่ยงหอยแครงเด้อพี่น้อง ลวกจนจ่อย
โอ้ย หยุดหลายวันก็บ่ได้ไปเล่นไสน้อ
อย่าสู่อยากไปหั้นไปนี่นะ อยู่เฮือน เปลืองเงิน
จากแน่ ข้อยก็ยังวัยรุ่นอยู่ ข้อยก็อยากไปหาเล่นคือกันกับลิลลี่ แต่ลิลลี่ลาวก็ยังไปหาเล่น ข้อยจะไปหาเล่นคือกันนะก็ข้อย
ไปล่ะ ไปลงโยนเสื้อผ้าไว้หน้าบ้านนะ
เจ้าอยู่เฮือนเด้อ มื้อแลงพ่อไป พ่อไปอาทิตย์เดียวพ่อกลับมา
บ่อยู่เฮือน บ่อยู่ไส
พ่อจะไปจักอาทิตย์หนึ่ง
ไปเฮ็ดหยัง
พ่อสิล่องใต้ขึ้นเหนือพุ้นนะ นัดผู้สาวไว้ นัดผู้สาวในเฟซไว้ คุยกันมาหลายเดือนแล้ว ปิดบังเอฟซี ที่ได้บอกเอฟซีแล้ว ผู้สาววัยอายุ 60 กว่า
ไปเฮ็ดเพียงบ่
67 68 นี่ล่ะ
พอเผาแล้วไปเฮ็ดหยัง
ข้อยขาดความอบอุ่น ข้อยอยากได้แม่
บ่
<laughs> พี่น้อง เว้าเป็นบ้าไปแล้วพี่น้อง เว้าเป็นบ้าไปแล้ว เขาเว้าหยอกน้ำมนต์ซื่อดอก ให้ลาวกินแซ่บๆ แล้วยังจะคลายเครียดเรานะฮะ แนวเว้าคลายเครียด แมงหมี่จะแม่นหลายเนาะแม่เนาะ เอามันเน่าว่ะ มันก็มีน้ำ โอ้ หันต้มว่ะเนาะ ลืม
จะเป็นเอา หอยสดกระดอก
เฮ้ยโถ่คันแม่นข่อยก็เอาติดเลือดจักหน่อย โลเท่าใด
200
ผัวกินปลากระป๋องเมียกินหอยแครงเด้
เรากินเนี่ย
วาดอย่างนี้เนาะไม่ได้อันงามๆนะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย กินแล้วเราจะไปขุดบันได ขุดขนานผักปลูกอันนี้ก็
ปลูกผัก
ช่องหอมป้อม ซื้อนายพระอีตูเมื่อวาน แซ่บ
มันกินรสมีนั่นนี่มันเสียดาย
มานะ อีหลากินกล้วยแล้วบ่ลูก กินหมดแล้วเหรอกล้วยนะ
กินกล้วยมันเป็นหน่วย
บ่
เอาอีกไหมนั่นเอาอีกไหม อืม อืมเอาอีกไหม
มือเลอะเนี่ย
อร่อย
กินอีหลากินกล้วยแม่ซื้อมาไว้ให้บัดนี้
ขับถ่ายง่ายเด้ กล้วย
แม่นบ่
อร่อยลูก นะ
มันคืออืดบ่
บัวเด้ ของเหลวมันอืดจังไหนเนาะครับบอก กินซีนนะระบบขับถ่ายยังบ่ดี ซีนนี่ตัวการเลยซีน ถ้าที่ว่าเลยซีนนี่เป็นโทษหลายเลยเพื่อน อันยิ่งลาบดิบนี่แฮงคัก
สุดจุน
แต่ว่าคนมานั่งกินซื่อๆแต่การระบบขับถ่ายก็บ่ดีซีนนี่ ยังคิดว่าคนอีสาน
เขาหิวข้าวเขายังไม่ได้กินข้าว แล้วก็
ผลไม้นี่ไผกินได้เนี่ยเป็นเรื่องดีหมดแต่ว่าอย่าให้เป็นผลไม้หวานเกินไป ให้ออกเปรี้ยวๆนะที่ดี
ส้มเขียวหวานน่ะดี
อย่างตัวอย่างทุเรียนนี่ก็เขาบ่ได้ว่าบ่ดีหรอก ก็ของคนนิยม แต่ว่าก็นำมาซึ่งอันหลายๆสิ่งหลายอย่างคือกัน อย่ากินเกินพิกัด แต่ว่าการกินพอดีงามมันก็แซ่บ อันดับหนึ่งเนี่ยเนาะ ทุเรียนเนี่ยเนาะ
สิตายก็ขอกินเด้อแนวมัก
เอาป้าตัวลูกใครไม่ได้กินกล้วยเด้พี่น้อง หน่วยซ้ำพีผมเดี๋ยวว่ามันหน่วยน้อยๆเด้เพิ่นน่ะ
กิน กิน กินโลด
นี่หน่วยที่สองเด้อนี่
กล้วยน้ำว้าเมื่อวานนี้หน่วยหนึ่งแล้วก็กินแบบ
มากินกล้วยแล้วนั่งกันเลยเนาะ
เออ เก่งแท้วะ
จริงเด้อวะ เดี๋ยวเจ้านายพอสิปลูกไว้อ้อมหมดเนี่ยนะ เจ้านายเป็นหน่วยก่อน
เดี๋ยวเขาสุกแล้วนะ
มึงบ่ต้องจักหน่วยดอกปี คันมึงอยากปลูกก็ปลูกแล้วมึงสิตายจักหน่อยนะก็อยู่ไว้แล้ว
กูปลูกอยู่เด้
เออ แต่นี่ก็หลายเด้อล่ะ กล้วยบ่น้อยเลยอ้อมเฮียนนี่ก็ได้
อยากได้พันธุ์ลุงเบิ้ลน่ะนะ งามแท้
มันเป็นพันธุ์หยังล่ะ ต้นใหญ่กว่าดูพะโล
ๆ นั่นแหละ
บักสูงใหญ่เลย
ค่อยเมือไปซื้อคอนอนน้อยๆแล้วนะ
เออ อันหน่วยมันนี่คาศอกพุ่นเนาะ หน่วยมันเนาะ
พี่ช้างขายถึก
ๆ ไส้ฝรั่งเอา
หวีละ 20,000 กีบ
คิดเอา ไส้ฝรั่งเอาหมดน่ะ ไส้ใหญ่
อยู่ไทยก็แพงแท้ๆ หวีละ 120 พุ้น
กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาก็ไซส์เอเชีย
ป้า พี่น้อง มันในประวัติศาสตร์ข่อยกินคักเลย
ขึ้นฮอดเอื้อยลิลลี่มามานะ
จ้า มันก็บ่ขึ้นฮอด
มันก็สิว่า บ่มีคนมากวนกู มันก็สิว่าเนาะ สวยจังเลยลูก ก็ขึ้นฮอดอยู่ คนเคยเห็นหน้ากัน แต่ว่าธรรมดาเราก็ยังมีชีวิตของเรา หัวใจลูก หัวใจ ใบขนม
ชีวิตห่วยแตกนะ ชีวิตบ่บอกคนนะ คือว่าตัวเองเอาตัวรอด บ่ทำตัวแบบนี้ ไปใส่มาใส่กระบอกตี ถ้าฮู้จักความ ด่าซ้ำด่าหมูด่าหมาด่าไปกับสำนั่นบ่รู้เรื่อง เออ กูเฮ็ดแบบนี้นะบ่าว แล้วสาวกูสิเครียดนะ กูบอกว่าแม่กูสิคิดแนวใด แม่เฒ่ากูสิคิดแนวใด แล้วสาวกูสิคิดแนวใด คนมันคิดเป็น
คือคันสิมองอีกมุมหนึ่งเขาเอิ้นว่าคนบ่จักความ คนบ่จักหัวผู้ใหญ่นะ
ถ้าตัวเอานี่ไปนี่บ่เอาหยังไปนะ ไปแต่โตนะ มื้อแลงมันลอยมาเอาเสื้อผ้ามัน บ่เชื่อถ้าเบิ่ง ล็อกไว้เลยกุญแจหน้าบ้านนะ มันอยากได้ให้มันโทร
มันสิมาเอาบ่บู๊กันบ้านไปกับผู้บ่าว ผู้บ่าวก็ซื้อ
ของมันยังเต็มอยู่ เอาได้ได เครื่องสำอางมัน มันอยากไปเล่นซื่อๆ เนี่ย มื้อนี้วันหยุด
สร้างหลานถอขันไปเล่นนะ อยู่มีเอฟซีพิมพ์มาอยู่เลยว่า อยู่ลาวเนี่ยก็ร้อยไปเล่นกันเนี่ย แต่อันถ้าเขากลับมา อยู่กับน้องอ้นเขาก็แอบไปเล่นอย่างเงี้ย
แอบไปเล่นแต่บ้านเจ้าของบัดนี้
เออ
ประเทศลาว อันนี้ประเทศไทย รู้จักใคร ประเทศไทยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่กว้างแท้ๆ
แต่ว่าข่อยมองในแง่ที่ว่า การเข้ามาแอบไปเล่นมันบ่ดีหรอกเนาะ
อยู่ประเทศลาวเจ้าของมันใหญ่แต่น้อยจนใหญ่อยู่หั่น อันนี้เจ้าฮักก็มาอยู่ เข้าใจบ่ความหมายอะ บ่แม่นว่าประเทศไทยบ่ดี ประเทศไทยน่ะดี แต่คนเฮาน่ะ มันสิฮู้จักทันคนบ่ คนคุมื้อนั้นเป็นตาย้านแท้ๆ ฆ่ากันโบกปูนถิ่มลงคลองถิ่มลงป่า โว้ย
ซุมื้อนี้บ่โบกบ่หยังเลยเด้ เอาถิ่มข้างทางเลย
นั่น
ซุมื้อนี้โหดกว่าเก่าอีก แต่ว่าฉลาดนะ ไม่ได้ทิ้งที่จังหวัดนี่นะ สมมติว่าฆ่าอยู่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย สมมติ แต่เอาไปทิ้งที่นครพนมนะ
จับได้คือเก่าแหละ
จับได้คือเก่า
ประเทศไทยเขาเจริญ
ตำรวจมันเก่ง เจ้าแค่ขี่รถนำหนทางเขาเจ้าก็เห็นหมดล่ะ สมมติว่า อ้าว คนคนนี้หายไปตั้งแต่ช่วงกี่โมง ประมาณตอนเช้า อ่ะ เขาก็เบิ่งเลย จาก 6 โมงเช้าไป ออกถนนเส้นนี้ รถคันใดน่าสงสัย จังใดเห็นตรงไหน โอ้ย ได้คือเก่า สมัยซุมื้อมันเจริญ แต่ก็เบิ่งข่าวมาก็มีแต่เฒ่าอันนั้นล่ะ ที่ว่าเก่งอีหลีหนีการจับกุมไปได้นะ แต่ผลสุดท้ายก็ถูกล็อกอยู่อินโดจีนบ่ อินโดนีเซียบ่ คนภาคใต้เห็นไหม ที่ข้อยเบิ่งข่าวนะ พี่น้อง
ตายแล้วบ่แม่นบ่
บ่ เขาจับเป็นแล้ว เขาบ่ได้วิสามัญ ติดคุกตลอดชีวิตแล้ว อิหยังก็ ข้อยก็ลืมชื่อแล้วเนาะ ข่าวดังบางปีว่าหั่นนะพี่น้อง ปีนี้แหละ ที่เราขึ้นเขาแหม ขึ้นเขาไปเป็นอาทิตย์ บ่มีจับ ตำรวจจับบ่ได้ ตำรวจ 500 นาย 400 นาย เป็นร้อยนาย หลุดได้ หนีได้เสย ออกนอกประเทศได้เสย ว่ามีคนซอยลาวเด้
แสดงว่าเอาเงินหว่าน เอาเงินยายตามชาวบ้าน
เออ อันนี้ข่อยเว้านี่คือข่อยเว้าข่าวเด้อ ข่อยเบิ่งข่าวพี่น้อง ลาวชื่อว่าจั่งใดบุ คนทนใต้ ลาวหนีอยู่โรงพยาบาลเด้ ลาวขอว่าลาวมาป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล แล้ววันนี้ข่าวนะ แล้ววันนี้ลาวลอยออกจากโรงพยาบาล มีคนมาพาไป หนีได้เลย ออกอินโดนีเซียพุ้นล่ะ จับได้ที่เขาอยู่อินโดนีเซีย จับได้ย้อนนั่นไปตีผู้หญิง ผู้หญิงแจ้งความ เออ เขาเลยประสานมากับประเทศไทยบ่ ข่อยเบิ่งข่าว อันเบิ่งบ่ละเอียดก็ขอโทษ แต่ข่อยก็ได้ยินว่าตอนที่จับได้นะ จับได้ย้อนตีผู้หญิง เอาอิ่มแล้วไปแม่
อิ่มบ่อิ่มนะจนเบิดละ
เออ เอา โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ
สวัสดีจ้า